เจ้ากินข้าว เอฟ ซี นี่ ทิพวรรณ จันทร์สวย แกะหน่อ เตรียมใส่ขันโตกไว้เรียบร้อยน้ำพริกน้ำปู กินข้าวแต่กันเจ้า ลุง
ครับผม
มากินข้าว มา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 
แหมขอโทษโทษ
แม่
วันนี้กินข้าวกับแม่ครูครับ
อันนี้ลาบปากลุงนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับผม โอ้วันนี้กินข้าวลำๆมีอย่างพ่อเอ่ยวันนี้
<laughs> น้ำพริกน้ำปู
อาหารมีน้ำพริกน้ำป
เอู อ อันนี้เมนเมนูเด็ด
ของเมืองเมืองบ้านเฮานะครับนะครับ น้ำพริกน้ำปู โอ้
นี่ เหมาะขนาดเลยลุง
ครับ น้ำพริกน้ำปู
อ่า อันนี้หน่อต้ม
อ่ากู้กับหน่อ
ต้มคนเดียว เหมาะขนาดเลย
น้ำปูกู้กับหน่อไม้
เนี่ยเจ้า
ครับ
เห็บอันนี้เพื่อนท้องว่า
อันนี้
น้องนางบ้านนา
ครับเทพธิดาดอยอ่ะอันนี้อันนี้
<laughs> อันนี้
ลาบ ไข่ทอดครับไข่ทอด
<laughs> อันนี้ไข่ทอด
อืมอันนี้ อันนี้ของกินคนเฒ่า มนุนสุกกับเขา <laughs> นี่มีแผลถั่วดินบ่
ขาดมาได้
มาอยากเข้าแล้วแม่ครู
โอ้ของกิน
เข้ามีไหนเข้ามีไหน
โอ้ก็นี่เหรอ
ก็ยังกระ
นี่
กระแอปเข้าอย่างใส่เอาถุงมั้นะ
<laughs> มันหน้าฮ้อนหลง
อ๋ออุ้ย
ถ้าบ่เอากล่องข้าวเข้าใส่ในถุงนี้นะข้าวมันแห้งหมดอ่ะ
อ๋อครับ
นี่มันไม่ใช่เหมือนอากาศเหมือนแต่ก่อน
ข้าวนึ่งเนาะ
ข้าวนึ่งกะ
การกินข้าวนึ่งนี่พอดีมีไข่ทอดก็อาศัยน้ำมันไข่ทอดนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้ามาอั้นเข้าจะติดมือ
เอฟ ซี ดู
โอ
ข้าวก้ล่องนี้กินทั้งหมด
บะมดกล่องนี่ห้ามปิกห้ามเมือบ้าน
<laughs> เอา
วันนี้นะครับได้กินตำน้ำพริกน้ำปูน้ำปู
เอา
นะ ของฝีมือแม่ครูทิพวรรณ จันทร์สวยนะครับ
ลงลงมือเลย
ลงมือเลยเนาะ
กินเลย เอา เอาลุงจะเอาอันไหนก่อน
มัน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 จะลงไหนก่อน
อันนี้กับลุงนี่กะ
มัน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 ถ้าเป็นกินลาบเนี่ยมีนี่มันจะไปลงที่ลาบก่อน
โอ้ <laughs>
วันนี้มีน้ำพริกน้ำปูลง
เหมาะน้ำพริกน้ำปูเจ้า มันต้อง
อืม
เอากำเข้านี่เจ็ด
อ
จ้อนือย่างกะเหมาะกับลุง
มหอมหอมหอม ลำ น้ำปูกูกับนอ
อืม นะ
โอ้ลำเนอะลำลำครับ
ทำก่อน รู้ว่าหอมยัง
หอมตะไคร้
อืม มีสูตรไม่โคให้ ต้องใส่เจ้าขายเตย
ครับ กำกำกำ
ต้องใส่เจ้าไข่เตย
กับนอ
อืมเหมาะขนาดลุง สุดยอด ไปก่อนไปงานนี่ไปซอนะถ้าไปตำน้ำพริกน้ำปูมาเนี่ยปูโต
ครับ อือหือ
ลิ้นทอดอะเตยนะ
เอาคนเมืองครับ คนภาคเหนืออาหารเมืองอาหารพื้นบ้านเนี่ย ลำ มาครับ เอฟ ซี นะ
มันจะเป็นอาหารหลักนะลุง
กินด้วยกัน ครับ
นะ
ครับ
มื้อใดขับได้ถ้ามันแบบมีน้ำพริกอ่ะเขาก็จะกินข้าวบะล้ำ
อืม ครับ
ถ้าเขาจะอยู่ทำกับข้าว
อืมเขาเคยกินมาแต่น้อยเป็นละอ่อนพ่อแม่ให้เฮาหัดให้เฮากินน้ำพริกกินน้ำพริกน้ำปูกับนอเนอเขากินได้กินมาแต่น้อยละอ่อนรุ่นใหม่ไปเดียวบักแค่มักน้ำปูบางคนบ่มักเลย
มากิน
แต่เฮานี่ลำ
บางคนถามว่ากินได้ได้ปะ
ครับ
นี่
อืม
ครับนี่ตัว
กับดินเลย
อันน้ำพริกตาแดงก็ได้นะลุงเนี่ย
ครับ กับแตงไป
จ้ะแล้วแต่ชอบเอาบะแตงบะแตงก็
น้ำพริกปูนี่ปลาปิ้งครับนะครับเอาปลาปิ้งมากับเหมาะ
อืม
อืมปลามันปลามอนปลาปิ้ง
อันนี้พริกแต้นะลุงเฮ็ดหมอกพอดี
อืม ครับเผ็ดพอดี
แต่เจ้าใส่หมอกสี่สี่ห้าแกงอะสามสามอะเราต้องตำหมอกพอดีที่เรากิน
ครับ
ถ้ามันเผ็ดเกินนี่เราจะกินไม่ได้ฮ้อนท้องอ่ะนี่ไข่ทอด
ครับ อืมกินไข่ทอด
จีมะไข่ทอดลุงว่าใส่หยังพ่อง
โอ้อันนี้ไข่ทอดอันนี้เครื่องครบเนาะมะเขือส้มพริกกระเทียมหอมบัวซอยเข้าใส่
ฮ้องว่าไข่หยังลุง
ไข่ทอด
<laughs>
โอ้แม่นกะ
ไข่ทอดทรงเครื่อง
อ๋อ
นี่แบบมะเขือส้มมันลุง
ครับ
อืม
นะครับ
ใส่หอมแดงหอมอืม
มันมันลำอ่ะ
อืมใส่หอม
หอมบัวหอมขาวพริกมะเขือส้มใส่รสดี
เจ้า ใส่เครื่องปรุงรสอันนี้แบบมันนี่มาใส่ใส่ก็ใส่อิ๊วขาว
ปรุงรส อืมซีอิ๊วขาว
เจ้าใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวแล้ว
แล้วก็จะไปลืมที่ขาดได้ต้องใส่จาน <laughs> ใส่จาน
<laughs> เออ
ครับ
ถ้าจะทรงตั้งแต่นี้นะ
อืม
ต้องซับหมู
โอ้
หมูสับไข่ทอดหมูสับอ่ะ
อืมถ้าทรงครบทรงเนี่ยต้องมีมากขี่
<laughs> ลำเจ้า
ถึงเพื่อบ่
พี่น้อง เอฟ ซี เปื่อนเปื่อนพี่พี่น้องๆป้าอุ้ยแม่อุ้ยกินข้าวกะทิพวันนะกินไปตัวอู้ไปตัวกินข้าวกันน้ำพริกน้ำปู
ปลานูนสุก
เจ้า
มนูนสุกนี่นะแต่ก่อนนี่เป็นละอ่อนนี่นะมักกับข้าว
เจ้า
เนาะเพราะว่าพ่อแม่เป็นไปยาการเพิ่นก็เอามนูนลูกกินมนูนนี่นะพ่อแม่ไปกินกับข้าวเฮาเป็นละอ่อนเฮาก็ได้กินเฮียนเฮาได้กินอย่างอันมาแต่น้อยมันก็เลยมักมาจนใหญ่นะฮะมนูนกับข้าวบะม่วงสุกกับข้าวสับปะรดบักขนัดกับข้าว
มะม่วงแก้วนี่นะ
มะม่วงแก้วกับข้าวสมัยแต่ก่อนบ่ฮู้จักบะม่วงเขียวเสวยนะบ้านเฮาเอ้ยเอ้ยหยังก็มะม่วงหยังก็ น้ำดอกไม้อืมสมัยแต่ก่อนที่ผมมีน้ำดอกไม้
มะนาวดอกไม้ มันมี
ได้กินมะม่วงสุกก็คือมะม่วงแก้วก็สุดยอดละ
อืม มะม่วงแก้วมะม่วงแก้มแดง
ครับกินกับข้าวอ่ะ
มะม่วงเขียวอ่ะ
อืมเนาะ
มันก็มีแต่มะม่วงป้อม
นี่ ครับ
อ้อถ้ามะม่วงป้อมนี่นะหลวงแกนมันป้อมปอกล็อกนี่นะ
ครับ แต่มันหอมนะเนาะ
อืม
นะครับกินมะนุนกับข้าวนะ
ต้นสูง
ผมมักลุงเลย เรื่องง่ายครับ
ขนาดเลี้ยงง่ายนะตามกันน้ำพริกมันได้ก็มันยอม <coughs> ไม่อย่างแก้มห้องมะนูนมีก็มะม่วงมีก็ ลุงนี่ได้อย่าเริ่ม
อืม
เริ่มปิกไปเป็นละอ่อนแล้วก้า
อืม
อายุเท่าไหร่ละ
ผมมัน มาของนี่ของเมือง ตำเตายำเตาเนี่ยมาก
เพราะว่าเขาเนี่ยถ้าอายุแรง นักขึ้นในนาลง
ครับ
มันจะมัก
ครับ
ของที่ มันจับกำเข้าก็คือ
อืมครับครับ
ของหวาน
ครับผม
อืมกินนักก็บ่ได้ระวังเบาหวานนะ
ครับ มามาครับ เอฟ ซี ตอนนี้ นะครับจะกินข้าวกันก่อนเนอะครับ เอฟซี
เจ้า
ครับ
เอฟ ซี อยู่ที่ไหนลำพูนลำปางแป้น่านพะเยาแม่สวยแม่ขจาน เชียงใหม่ พี่น้องลำปางเน้อนะเจ้าคุณแม่มาลีกินข้าวตัวลูกนะ <laughs> คุณแม่มาลีเนี่ยเจ้าเนาะแม่ โอ้โหวันนี้ไปแอลที่ไหน
ครับทุกพื้นที่เนาะ
เจ้า
กินข้าวด้วยกันครับ
แล้วก็พี่น้อง บ้าน เสริมกลาง
อืมเสริมกลางเสริมใต้เสริมขวาพี่น้องลำปางพี่น้องเมืองตากแม่สอดโอ
อืม มันหม้ดเลย
ลำปางเชียงรายพะเยาทุกพื้นที่เลยนะครับที่เพิ่นดู
พี่น้องกรุงเทพแหมล้อมบางคนก็อยู่บางนนท์บางห้องก็อยู่
ครับ
อ่าอยุธยาบางห้องก็อืมหลายที่เลยเอฟ
ที่รายการ ครับ
ซี เนาะ อ่ะได้กินของกินเมืองไอ้ที่พะวันจันทร์สวยกินเพื่อเลยนะเนี่ย
กินเพื่อเด้
มีหน่อมีบะแตงมีบะเขือ
อ
พิเศษสุดคือน้ำพริกน้ำปู เหมาะขนาดเลย ถ้าไผ่มาแอลหาที่พะวันจันทร์สวยจะตำสูตรนี้นะเจ้าเนาะใส่จะไคร้เห็นน้อยมันจะหอมมันเป็นสมุนไพร
เข้ากันนะครับ
เจ้าที่พะวันจันทร์สวยกินข้าวกันนะ ลำขนาดที่พะวันจะสวยกินเผื่อเนอนะเจ้า เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกลทุกพื้นที่เป็นกำลังใจให้ที่พะวันจันทร์สวยกับลุงขี้เมา ช่วยกดแชร์กดไลค์นะเจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนอวันนี้ขอบคุณนักๆที่พะวันจันทร์สวยกินข้าวกันนะเจ้า
ครับผม